ถอยแม่ออมเนี่ยค่ะนั่งถอยถอย
เด้อ พี่น้องก็ได้
เอออีพ่ออีแม่มากินเด้อ ลูกเต้าลูกหลานมาให้แล้ว
ออมว่าง
เขาจะเอาไปใส่หน้าอยู่บ่ของประดับ
ว่า
ใส่ตาข้าวสากบ่
เออ ไผนี่ หนูจัดไปก่อนลูกเดิน ติดตามกัน ไปออมไปคุณปะเดี๋ยวเนียนมาแม่
นั่นนี่เกดก็ได้
เกดอีเกด
บ่แล้วยายน่ะเนี่ยยายตัว เออยายตัว
ว่าแล้ว นั่งดีๆเออ แล้วที่นั่งอันนี้
เออพุดคุ้มอีหยังล่ะ
ไปตอนนี้กับตาผม เออ ยังว่าข่อยนั่งข่อยว่าเสียนั่นนี่แหละ